Manature Lab ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต โทร ทีนี้อเมริกาทำไงคะ
ก็คือใช้เราก็สามารถเข้าไปใช้ได้ถูกไหม
ค่ะ
เราถอดรหัสอยู่ที่เมืองไทยเราก็เอา DNA Data ของคนไทยเนี่ย
อือฮึ
เข้าไปเปรียบเทียบกับไอ้ฐานข้อมูลนั้นได้เพราะว่ามนุษย์บนโลกเนี้ย ที่มีอยู่บนโลกนี้ทั้งหมดเนี่ย มีความแตกต่างในระดับ DNA เนี่ยเพียง 2% ไม่เกิน 2%
มีความแตกต่างมนุษย์บนโลกใบนี้มีความแตก่ต่างทาง
ใช
DNA ไม่เกิน 2% อ้าวแล้วที่นี่ห่ลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่าอ้าวสปีชีส์ฉันไม่ใช่ฝรั่งนะมันจะเหมือนกันเหรอคะอาจารย์
ใช เออตรงเนี้ยตอนนี้เขาทำวิจัยอยู่ว่ามัน
จะเป็นเอเชีย
เออ
อ่า
ตรง 2%เนี่ยแต่มันคือ 2%ของ 3,000 ล้านนะ
โอ้โห2%ของ3,000
อ่า
ล้านคูณเข้าไปสิเท่าไหร่มหาศาลเหมือนกันนะ
เราไปคำนวณดู นะคะมหาศาลเหมือนกันค่ะ
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องอะไรเรากับลิงชิมแปนซีก็ต่างกันประมาณนี้แหละประมาณสัก 2-3%นี่แหละ แล้วไอ้ความแตกต่างนั้นทำไมล่ะทำให้เรากับชิมแปนซีต่างกันขนาดนี้ คราวนี้ก็สบายงานวิจัยสบายขึ้นเยอะเลยเพราะว่า มันพอเราถอดรหัสออกมาเนี่ยเราก็ไปทาบที่เขาทำไว้แล้วว่า อันไหนเหมือนอันไหนต่าง ยังไงนะคะทีนี้ไอ้ความเหมือนความต่างเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันต่างไม่เหมือนใน Human Genome Project แล้วฉันจะป่วยหรือฉันจะดีหรือฉันจะอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าในมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแม้ว่าจะเป็น พี่น้องใกล้กันเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างซ่อนอยู่ข้างใน
อือฮึ
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นความหลากหลายภาษาอังกฤษใช้คำว่า polymorphism
อ่าฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความแตกต่างอันนี้และอันไหนล่ะที่มันจะบ่งบอกว่าเราจะป่วย
อือฮึ
เพราะนั้นมันก็เลยมีการทำฐานข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ละยีนที่สำหรับโรคแต่ละโรค
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเป็นมะเร็งตอนนี้ไปไกลมากเพราะมะเร็งเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์ จริงๆมันมี3แบบแต่ว่าจะแบบที่3เอาไว้ก่อนนะมันจะเข้าใจยากกว่านะคะแล้วก็แลบยังไม่ได้เซตเอา2แบบแรกก่อน
ค่ะ
กลายพันธุ์แบบที่ถ่ายทอดมาทางกรรมพันธุ์
ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นโรคมะเร็งก็คือว่าเรารับมรดกมะเร็งมาเราก็จะป่วยใช่ไหมคะจะป่วยกี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะมีพวกนี้จะมีฐานข้อมูลให้หมดเลยเกือบทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็อีกอันคือการกลายพันธุ์ที่ไม่ได้ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะเป็นเพราะพฤติกรรมเราเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมเรา
อือฮึ อือฮึ
เป็นเพราะนิสัยเรานะคะ เครียดง่ายนอนไม่หลับอะไรก็ว่าไปกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ หรือทั้งกรรมพันธุ์ บวกกับพฤติกรรมคราวนี้หนัก
อือฮึ
ก็มีโอกาสจะป่วยก็เวลาจะป่วยเนี่ยมันก็จะมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นเราเรียกว่า somatic การกลายพันธุ์
โซแมติก
somatic
ค่ะ
ถ้ามีการกลายพันธุ์อันนี้เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าเซลล์มันเริ่มเปลี่ยนแปลงละ
อือฮึ
กลายเป็นเซลล์แปลกปลอม
เราจะเป็นมนุษย์ X-Men
เออยัง
ยัง <laughs> ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ต้องก็จะเป็นมะเร็งนั่นแหละเออ X-Men หรือมะเร็ง
<laughs> ไม่ใช่ X-Men จะเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งแต่ว่า
โอ้
ไอ้การเปลี่ยนแปลงอันนี้มันสะสมนะมันต้องสะสมไปเรื่อยๆบนโครโมโซมนั้นบนยีนนู้นบน
ค่ะ
marker นั้น marker นี้ไปเรื่อยๆ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่ามันมีที่มาที่ไปมันสะสมมาเรื่อยๆแล้วเราสามารถย้อนกลับไปได้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้
จน ใช่ ใช่ ถ้าเรายังไม่เข้าขั้นป่วยไงเราจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าเข้าขั้นป่วยแล้วป่วยหนักแล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงยากละ
ค่ะ อือฮึ
คือปกติเนี่ยเซลล์เรามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะโดยประมาณว่า หนึ่งวันนี่ก็จะประมาณ1เซลล์ในล้านเซลล์
หนึ่งเซลล์ในล้านเซลล์เราจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆวัน
อ่า ในเซลล์หนึ่งเซลล์นั้นมันจะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์แปลกปลอม
อ๋อมันแยกตัวใช่ไหมอาจารย์เท่าที่เคยเรียนมา
อ่า ใช่มัน คล้ายๆมี DNA กลายพันธุ์ คือการกลายพันธุ์ของ DNA เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
หนึ่งในล้านนะฮะแต่ไอ้หนึ่งเซลล์ในล้านเซลล์นั้นอ่ะ
อือฮึ
ร่างกายเนี่ยมันมหัศจรรย์มากมันจริงๆมันเคลียร์ได้ถ้าเราแข็งแรงพอ
อือฮึ
เพราะเราจะมียีนขับสารพิษมียีน ซ่อม DNA ใช่ไหมซ่อมยีนที่กลายพันธุ์ด้วยกันซ่อมไม่สำเร็จก็ฆ่ามันตายไปเลยถ้าฆ่าไม่สำเร็จอีกเกิดว่าไอ้เซลล์นั้นมันแข็งแรงมาก
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะทำหน้าที่ฆ่าทิ้ง
คือระบบภูมิคุ้มกันที่พูดถึงเมื่อกี้อาจารย์
เป็นปราการด่านสุดท้าย
อะไรนะคะ
มันคือปราการด่านสุดท้าย
ประการด่านสุดท้ายซึ่ง
ที่ทำให้เราไม่เป็นมะเร็ง
This is where we hold them! This is where we fight! This is where they die! And these shields, boys!
เป็นความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์ที่ทำให้เราไม่เป็นมะเร็งหรือจะเป็นมะเร็งก็ได้อยู่ที่ตัวเราเองแต่ที่แน่ๆคำนี้คือเรียกว่าภูมิต้านทานใช่ไหมคะ
ของร่างกายใช่ ใช่ ใช่ถูกต้อง ภูมิคุ้มกันภูมิต้าน
ภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานสามารถซ่อมแซมเยียวยาฟื้นฟูก็ได้
ทาน อ่า ใช่ ใช่ใช่
อืม
แล้ว พอตอนที่ตรวจเนี่ยตอนที่ถอดรหัสเนี่ยนะคะ ในส่วนที่เป็นงานวิจัยจนกระทั่งได้รางวัลแล้วก็ออกมาเปิดเป็นเชิงพาณิชย์อะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเป็นการกลายพันธุ์ที่ถ่ายทอดมาแต่กรรมพันธุ์เราเรียก germline
ค่ะ
อันนั้นอ่ะมันติดตัวเราตั้งแต่เกิดจนตายมันแก้ไขไม่ได้
อือหือ
บางที่เนี่ยเขาก็แก้ไขโดยการที่ว่าผสมตัวอ่อนก่อนแล้วก็ก่อนฝังท้องแม่เนี่ยเขาผสมสเปิร์มกับไข่ไว้ก่อนแล้วก็มาเลือกถ้าตัวไหน มียีนที่ไม่บกพร่อง เอาค่อยเอาตัวนั้นฝังในท้องแม่ลูกจะได้ไม่เป็นโรคนั้นๆที่เราไม่ต้องการนะคะแต่ในกรณีที่เราเกิดมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องติดตัวเรา
อือหือ อืม อือหือ
มันก็ถ้ามันเป็นยีนที่ก่อมะเร็งมันก็คอยจะเหนี่ยวนำให้เราเป็นมะเร็ง เราก็จะต้องเป็นคนดูแลตัวเราเองแต่เราต้องรู้ไงว่าแล้วมันตรงไหนล่ะมันอยู่ตรงไหนมันยีนอะไร
นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ต่อจากนี้
อ่า
ถ้ายังไงแล้วเนี่ยแฟนๆรายการเปลี่ยนก่อนป่วยจะได้ชมแน่นอนที่อื่นไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นี่ รับประกันเลยไหมคะอาจารย์
รับประกันค่ะรับประกัน
<laughs> นี่ค่ะ10 โรคร้ายฆ่าชีวิตมีโรคอะไรบ้างคะ
แค่เจาะเลือดใช่
ถ้าเราตรวจเลือดแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์
ก็ เราก็จะเน้นที่โรคที่เราทำวิจัยมาพวกหัวใจทั้งหลายนะคะ
โรคหัวใจ
แล้วก็มียีนที่เกี่ยวกับสโตรกบ้างลิ่มเลือดอะไรเงี้ยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ พวกเบาหวานพวกอ้วน
เบาหวานความดันหลอดเลือดตีบหลอดเลือดสมอง
อ่า ฮะแล้วก็อ้วนอ่าใช่ใช่
เกี่ยวกับโรคเลือดทั้งหลาย โรคอ้วน
อ่าแล้วก็พอไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ก็คือว่าคนไทยไม่กลัวนะบอกว่าตายสบาย <laughs> Heart attack ก็ตายสบาย
<laughs> พูดให้ตัวเองใจร่มหรือเปล่า <laughs> มันคงไม่มีใครอยากจะเสียชีวิตมั้งคะแต่ว่าเราก็
อืมใช่ใช่มันขายไม่ได้แล้ว
ให้อุ่นใจไว้ก่อน
มันแพงไงคนก็บอกว่าโอ้โหตรวจเลือดธรรมดามันถูกกว่าเยอะแล้วก็ ตรวจ DNA ไม่รู้จะรู้ไปทำไมตอนนั้นก็ ยังไม่รู้จะทำยังไงแต่เราไม่ได้เจอปัญหานี้ปัญหาเดียวนะคะทั่วโลกเจอ
ค่ะ
เขาก็เจอเหมือนกัน แล้วก็ในที่สุดก็เลยต้องรับตรวจชิ้นเนื้อ เพื่อเป็นการที่คุณหมอสั่งเข้ามาเพื่อเป็นการตรวจยีนเลือกยา
อือหือ
สำหรับมะเร็งปอดกับมะเร็งลำไส้นะคะแล้วตรวจไปก็มีผู้ป่วยที่ไม่มีชิ้นเนื้อ
ค่ะ
ให้ตรวจ ถามว่าอาจารย์ใช้เลือดได้ไหม ก็เลยไปค้นดูก็มีบทความวิจัยที่ใช้เลือดแล้วก็มี สิทธิบัตรออนไลน์อยู่ตีพิมพ์ออนไลน์อยู่ ก็เข้าไปอ่านก็ ตื่นเต้นมากรู้ว่าเราทำได้แต่เราทำวิธีของเรานะเราไม่ได้ใช้วิธีที่เขาจดสิทธิบัตรประเดี๋ยวเขาเอาตำรวจโลกมาจับอาจารย์
มีตำรวจโลกด้วยเหรอ
เปล่าล้อ
<laughs> อาจารย์หนูเชื่อคนง่ายนะ ยิ่งดูหนังเยอะๆยิ่งเรายิ่งแบบเฮ้ยในหนังนี่มันอาจจะเป็นเรื่องที่เขากำลัง
อุ้ย เขาฟ้องข้ามเลยข้ามเลยค่ะ
เขา ฮะ
international เลยค่ะ
หรอ
สู่ international เลยค่ะ
โอ้โห
ตอนแรกที่เริ่มทำมันใช้เลือด20ซีซีตอนแรกบอกกับฝ่ายขายบอกว่าถ้าเจาะเลือด40ซีซีเขาจะยอมไหม <laughs> กลัว DNA ไม่พอจากส่วนใสของเลือด
เนี่ยค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่หนูจะต้องถามอาจารย์นะคะว่า
เออ
เราต้องเจาะเลือดเยอะมากน้อยแค่ไหนหลายๆคน
อุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
กลัว ปกติคือทั่วไปเขาเจาะกันเท่าไหร่
ก็ถ้าตรวจเลือดธรรมดาก็พี่ไม่แน่ใจอะนะพว
อ่า
กค่าไขมันในเลือดอะไรพวกนั้นนะรู้สึกจะเจาะไม่กี่ซีซีเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่ของเราเนี่ยจาก 40ทำไม่ได้ต้องมา20ใช่ไหมคะถึงจะขายได้อะจาก20ลดลงมาเหลือ10นะเพื่อประมาณปี56อะยังเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ปลายปี 56
ประมาณแค่นี้
ค่ะใช่ที่เป็นเก็บน้ำลาย
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนคือต้องบอกว่าถ้าจะทำรายการนะคะคุณจะต้องโดนเจาะเลือดด้วย
<laughs> แน่นอน <laughs> เล็งไว้ละเล็งไว้ละ
อาจารย์ไม่ได้เล็งอย่างเดียวมองมาด้วย <laughs> คือว่าสำหรับคนที่ไม่เคยโดนเจาะเลือดเลยเนี่ยจะต้องโดนเจาะเลือดจะต้องเกิดอาการกลัว จะทำยังไงดี
จะทำยังไงดี
โอ้ในช่วงสัปดาห์ถัดไปหรือว่าเรื่องราว story ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเตรียมตัว ก่อนที่จะมาตรวจเลือดต้องอดอาหารไหมขณะมาตรวจเลือดเราต้องเจอกับอะไรบ้างและหลังจากตรวจเลือดค่ะ
อืม
เราจะต้องใช้เวลาในการรอคอยผลเลือดของเราอย่างไรรวมไปถึงพฤติกรรมต่อจากการที่เรารู้แล้วว่าผลเลือดของเราออกมาเป็นแบบนี้เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร
อ่าใช่
เรื่องราวอย่างนี้เนี่ยติดตามได้จากรายการเปลี่ยนก่อนป่วย
ใช่ ใช่ ค่ะถูกต้อง
แล้วก็ช่วงใหม่ของทางรายการนี้นะคะชื่อช่วงว่าบอกกันอีกทีค่ะปฏิวัติความคิดกับ
อืม
Manature Lab พบกับพริกและรองศาสตราจารย์ดร.คล้ายอัปสรต่อจากนี้ Manature Lab ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิตโทร สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว